ครับเชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผม นายแพทย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์นะครับสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ผมขอโอกาสอภิปรายสนับสนุนพรบมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ที่จะออกไปเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมลองไปไล่ดูมหาวิทยาลัย ที่จะออกนอกระบบนี่ครั้งแรกๆก็มหาวิทยาลัยที่เกิดใหม่นะครับก็ออกไปทันที แล้วหลังจากนั้นก็ไปที่มหาวิทยาลัยที่มีอยู่เดิมเขาเรียกเปลี่ยนสถานภาพ ไป นะครับแล้วถ้าไปดูในมหาวิทยาลัยที่พัฒนาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ก็เริ่มที่ขอนแก่นนะครับ เชียงใหม่ก่อนแล้วก็ขอนแก่น ที่เหลือก็ยังไม่มีที่จะออกนอกระบบยังอยู่ในระบบนะครับ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนี้นะครับ ที่ มีพรบจัดตั้งขึ้นประมาณปีสองห้าสามสาม แล้วก็ยังอยู่ในระบบเรามาถึงปีนี้กี่ปีแล้วครับก็อยากจะออกนอกระบบ ท่านประธานที่เคารพครับ ทำไมต้องออกนอกระบบครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ตั้งแต่สมัยเก่านะครับ ทุกคนก็ไปอ้างว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นต้องให้อิสระแก่มหาวิทยาลัยที่จะบริหารตัวเองก็คือเพื่อให้เกิดความคล่องตัว มีอิสระในการทำงาน โดยเฉพาะผู้บริหารชอบมากนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยนี่จะมีสภามหาวิทยาลัยนี่เป็นองค์กรสูงสุดที่จะรับผิดชอบตัดสินทุกอย่างในการแบ่งส่วนหรือยุบหรือให้อำนาจต่างๆของหน่วยงานในมหาวิทยาลัยนั้นๆ แล้วแถมก็ยังได้เงินจากรัฐบาลเหมือนเดิมแต่เป็นลักษณะเขาเรียกบล็อกแกนเนี่ยนะครับก็คือเป็นเงินอุดหนุนทั่วไปแล้วก็ถ้าเหลือแล้วของอุบลนี่บอกว่าไม่ต้องส่งคืนคลัง แล้วที่สำคัญก็คือก็ไปอ้างว่าบุคลากรที่ออกนอกระบบไปแล้วนี่ จะได้รับสิทธิประโยชน์นี่ไม่น้อยกว่าที่เป็นข้าราชการอยู่แล้วก็มักจะต้องให้ สมัครใจนะครับ ท่านประธานครับก็มีการสร้างแรงจูงใจเข้าไปให้คนเข้ามาสู่ระบบอย่างนี้ก็คืออาจจะให้ค่าตอบแทนที่คิดเป็นเงินได้ประมาณเนี่ย หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่าซึ่งในปัจจุบันนี้ถึงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยถึงแล้วครับ แล้วก็ยังมีบอกว่าจะมีการบริหารงานโดย หลักของธรรมาภิบาลนะครับประมาณอย่างนั้นแล้วทุกคนก็เป็นพนักงาน ของมหาวิทยาลัย ท่านประธานครับ นอกจากคล่องตัวแล้วนะครับต้องพึ่งตัวเองได้นะครับพึ่งตัวเองได้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับทุกคนก็ว่ามีโอกาสที่จะไปหาเงินหาทองได้เพราะ มหาวิทยาลัยก็มี หลักการทำงานอยู่แล้วว่าคือต้องเก่งแล้วก็ชำนาญนะครับทางวิชาการ แต่มันก็ควบกันไปกับต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราได้จากงบประมาณแผ่นดินแล้วก็เห็นหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยงบประมาณที่ เพิ่มก็ขอเพิ่มทุกปีพอไปดูรายได้แล้ว บางแห่งหลายๆที่ก็ใช้เงินรายได้ ถ้าเป็นกระทรวงสาธารณสุขเขาเรียกเงินบำรุงนะฮะแต่มหาลัยเขาเรียกเงินรายได้นี่เพิ่มขึ้นแล้วเอามาใช้จ่ายใช้สอย โดยการหารายได้นี่ส่วนใหญ่มาจากงานวิจัยนะครับถ้าในต่างประเทศนี่หลายๆที่ก็จะมาจากงานวิจัยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ ท่านประธานครับที่จะพึ่งตัวเองได้อันนึงก็คือพวกหลักสูตรต่างๆนี่นะครับ ต้องมีนักศึกษามาเรียนมีคนมาเรียนเยอะถึงจะแล้วหลักสูตรนั้นต้อง ตรงกับความต้องการของสังคมเพราะว่าในปัจจุบันนี้การเปลี่ยนแปลงของ ทางเศรษฐกิจทางสังคมและก็เทคโนโลยีนี่รวดเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยอุบลเนี่ยที่จะมีนี่มีถึง ห้าพัน ไร่ที่นะครับท่านต้องเก็บไว้แล้วก็หาที่จะพัฒนาเพื่อให้มีงบประมาณมาจุนเจือเหมือนอย่างกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ท่านประธานครับ การแสดงเจตจำนงที่จะออกนอกระบบเนี่ยอธิการบดีนี่ต้องแสดงเจตจำนงก่อนนะครับ จาก การเป็นข้าราชการแล้วก็ไปเป็นพนักงานของมหาวิทยาลัยเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องทำหนังสือแสดงเจตนาเปลี่ยนสถานภาพของตัวเองนี่ภายในสิบห้าวันอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเพราะจะได้ทำตัวทำใจได้ ท่านประธานครับความเป็นเลิศทางวิชาการนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะ ทุกมหาวิทยาลัยนี่ต้องการจะผลิตบุคลากรที่ออกไปรับใช้สังคมถ้าปัจจุบันนี้อาจจะต้องผลิตคนที่ไปเป็นพลเมืองโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะเป็นพลเมืองของประเทศไทยเพราะว่าทุกอย่างมันต่อเนื่องกันทั่วโลก เพราะฉะนั้นความที่ถ้าคนเชื่อโดยเฉพาะวิจัยหลักสูตรที่เป็นความต้องการของสังคมนี่ ก็จะมีคนมาเรียนเยอะนะครับท่านประธานครับก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้พลเมืองนี่ เกิดน้อยลงคนเรียนก็น้อยลง ในสักช่วง ปีสองห้าหกหนึ่งเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะ มหาวิทยาลัยในอเมริกานี่ปิดไป ตั้ง ห้าร้อยแห่งนะครับจาก สี่พันห้าร้อย แห่งนี่ครับ ท่านประธานครับ แล้วก็คาดการณ์ว่า มันจะปิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ในประเทศไทยนี่ตอนนี้ประชากรก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะอะไรฮะ ผู้ขาดผู้เรียนแล้วก็ยังมีปัญหาที่ว่า เยาวชนเราเนี่ยหลุดออกจากนอกระบบเนี่ยเป็นล้านกว่าคนนะครับ หนึ่งล้านสองหมื่นคนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องคำนึงด้วย ในอเมริกานี่ปิดได้เพราะส่วนใหญ่เป็นเอกชนแต่ถ้ารัฐบาลเนี่ยปิดยากนะครับ เพราะฉะนั้นของพวกนี้ในทางมหาวิทยาลัยอุบลเนี่ยต้องคำนึงถึงให้มากๆเดี๋ยวนี้การเรียนก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับที่จะไปเรียนในห้องเรียนไม่ได้นะต้องเป็นเรื่องของ e-learning หรือว่าต่างๆนะครับ แล้วก็ แน่นอนครับเพื่อคนน้อยแล้วก็เพื่อความอยู่รอดของมหาวิทยาลัยอาจจะต้องมีค่าเทอมแพงขึ้นอันนี้ก็เป็นอุปสรรคอันหนึ่งต้องให้ทางมหาวิทยาลัยอุบลเนี่ยคำนึงถึง คนไปเรียนด้วยนะครับโดยเฉพาะทางอีสานเนี่ย อีสานใต้เนี่ยเราก็ต้องการ พัฒนาบุคบุคคลนะคนในชาติเนี่ยครับให้มีความรู้ดีขึ้นการดูแลนักศึกษาในว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องความสะดวกในมหาวิทยาลัยก็ต้องทำให้ดีนะครับความปลอดภัยด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือพวกคณาจารย์ทั้งหลายนะครับ เขาก็ต้องการ สิทธิประโยชน์คล้ายๆกับข้าราชการหรือมากกว่านั้นจริงๆทางมหาวิทยาลัยนี่ต้องช่วยเขานะครับ ท่านประธานครับ ปัจจุบันนี้นะครับบริษัทเอกชนนี่เขาจะรับพวก ที่ไม่ต้องจบปริญญาก็ได้อย่างเช่นที่มีท่านสมาชิกได้อภิปรายไปแล้วว่าปัจจุบันนี้เขายกตัวอย่างที่อเมริกานี่นะครับคนที่ ไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีงานทำนะครับ โดยเฉพาะ บริษัทเอกชน และถ้าไปดูในรายละเอียดก็อาจจะเป็นพวก เอส เอ็ม อี นะครับที่ไม่ได้สนใจเรื่อง ปริญญาหรือวุฒิบัตรพวกนี้นะครับเขาเอาเรื่อง skill นะเรื่องความถนัดที่เขาจะมีอยู่เพราะฉะนั้นอยากให้มหาวิทยาลัยอุบลเนี่ยต้องมีจุดเด่นนะครับที่ท่านจะผลิตกำลังคนคืออาจารย์หรือบุคลากรที่เป็นนักศึกษาที่จบออกมาเราก็ต้องมีความเป็นเลิศแล้วก็เฉพาะทางจริงๆนะครับมันถึงจะไปแข่งขันกับต่างประเทศได้เพราะฉะนั้นขอให้กำลังใจ ชาวอุบลราชธานีนะครับที่จะทำให้มหาลัยแห่งนี้มีชื่อเสียง ผมก็เป็นคนอุบลนะครับมหาลัยอุบลนี่ขอนิดนึงนะครับท่านอาจารย์ท่านประธานครับ ก็ครั้งแรกๆที่ตั้งขึ้นก็เป็นพวกอาจารย์ในมหาลัยขอนแก่นนี่แหละครับไป ไปช่วยแล้วก็ร่วมกับที่สุรนารี ก็ทำให้พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้นี่ความเข้มเข้มแข็งทางวิชาการก็ดีขึ้น การออกในกำกับเป็นมในกำกับของ มออุบลครั้งนี้ก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าจะทำได้ดีจริงไหมก็ขึ้นอยู่ที่ผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ขอให้กรรมาธิการช่วยดูแลในเรื่องข้อบังคับที่จะออกต่อเนื่องไปว่ามันเหมาะกับวัตถุประสงค์หรือเปล่าก็ขอให้กำลังใจนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณ